เห็นไหมล่ะหลักของใจมันไม่เกิด ถ้าหลักของใจเกิดอัตหิอัตโนนาโถมันเกิดนะลูกนะตนแลเป็นที่พึ่งของตนตอนนั้น มันไม่เข้าไปยุ่งกับใครเพราะเราเกิดมาคนเดียวเราก็ตายคนเดียว ไม่มีคน นั่นคนนี้ที่จะตายแทนเราได้นะลูกนะ ตายคนเดียวเกิดคนเดียวตายคนเดียว แม้จะเกิดเป็นแฝดก็ เกิดคนเดียวตายคนเดียวเหมือนเดิมเพราะต่างจิตต่างใจ มันไม่สามารถเป็นใจเดียวกันได้ ถึงจะมีอะไรอากัปกิริยาคล้ายๆคลึงกันแต่มันก็ต่างจิตต่างใจแม้ร่างจะติดกันก็ตาม มันเป็นวิบากกรรมของสัตว์โลกของแต่ละดวงแต่ละดวงของแต่ละดวงจิต ทำยังไงจึงจะออกจากจุดนี้ได้ เนี่ย เมื่อเห็นพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าสว่างไสวในใจเท่านั้นแหละลูกจึงจะออกได้ ออกตรงนี้ได้ เมื่อออกจากจุดนี้ได้ปั๊บนี่แหละพูดถึงเมื่อกี้ความสว่างมันเกิดนั่นนะ โอ้ตอนนี้ปัญญาไม่รู้มาจากไหนนะลูก แต่ว่าหลวงปู่นี่จะเป็น มีสิทธิพิเศษของตัวเองอย่างนี้ไม่เหมือนหมู่ ไปไหนมาไหนมันจะไม่ลืมคือเรื่องสัจจะนี่นะ ใครจะว่านั่นดีใครจะว่านั่นเลิศใครจะว่าตัวนั้นประเสริฐ คือไม่ได้สนถ้าได้พูดแล้วอ่ะ ต้องเอาตามนั้นต้องดิ่งตามนั้นนะ ถึงหากจะไม่ได้หมดก็ดังที่ ยก โหธรรมขึ้นเมื่อกี้เพราะสัตว์โลกอยู่ตามกรรมแต่ก็ยังพอที่จะทำได้ คือไม่ให้สัจจะตัวนี้ถูกโค่นถูกทำลายไป อย่างนั้นหมู่คณะก็เลยว่า อันนี้หลวงพ่อน้อยพิจารณาดูหน่อยนะว่าหลวงพ่อน้อยยึดมั่นถือมั่นในสัจจะไหม เราก็ฟัง ถ้าบอกว่ายึดมั่นถือมั่นในสัจจะใช่ เป็นวิหารธรรม เป็นธรรมคือเครื่องอยู่ ไม่ได้เอาสัจจะไปพระนิพพานมันก็ถูก แต่เป็นวิหารธรรม ธรรมตัวนี้เป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัย ในเรื่อง ธาตุขันธ์นี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย แต่เขาจะบอกว่าปล่อยวางปล่อยวางมันไม่ใช่อ่ะ การปล่อยวางกับการปล่อยทิ้งมันต่างกันนะลูกนะ อย่างนั้นหลักธรรมหลักวินัยนี้จะคงเส้นคงวามาถึง 2,500 กว่าปีเลย อย่างนั้นพระอรหันต์ก็ปล่อยทิ้งหมดที่ก็ปล่อยวางทิ้งที่ การปล่อยวางนั้นคือปล่อยวางภายใน ภายในจุดไหนจุดใจตัวนั้นไม่ได้เกี่ยวกับภายนอก อย่างนั้นมีแต่พระอรหันต์ล้วนที่ยึดมั่นถือมั่น ในธรรมในวินัยแล้วเอาธรรมเอาวินัยนี้ ทำสังคายนาต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน พูดถึงความยึดมั่นถือมั่นเป็นวิหารธรรม ไม่ได้เกี่ยวกับการยึดมั่นถือมั่นในใจตัวนั้นคนละโลก ต่างกันละฟ้ากับดินนะลูกนะ ผู้ที่พูดถึงว่า เรายึดมั่นถือมั่น ในสัจจะก็แสดงว่าหมอนั้นภาวนาไม่เป็นภาวนาไม่ถึง ไอ้พวกภาวนาแบบ อะไรล่ะแบบสัตว์เดรัจฉานแบบวัวแบบควายแบบพวกกบพวกเขียดนะ ถึงเวลาจำศีลก็จำศีลแบบพวกสัตว์เดรัจฉาน ถึงเวลาภาวนาก็ภาวนาแบบสัตว์เดรัจฉาน นั่นก็คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนกับพวกเราภาวนานั่นน่ะ แต่ก็นี่ภาวนาแบบสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้ภาวนาแบบมนุษย์นะ สัตว์เดรัจฉานก็ภาวนาเป็นถ้ามันภาวนาไม่เป็น มันจะเดินได้ยังไงล่ะมันจะนั่งได้ยังไงมันจะนอนได้ยังไง ยืนเดินนั่งนอนมันมีอยู่มันก็ต้องเป็นการภาวนาเหมือนกันแต่ภาวนาแบบสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ ตัวนี้เลิศกว่าสัตว์เดรัจฉานสมควรที่จะปฏิบัติธรรมและภาวนา แบบเลิศแบบประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานต้องมีหลักของใจแห่งการยึดการถือที่เป็นวิหารธรรม ก็เหมือนเราระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้น กำหนดลมหายใจเข้าออก นั่นน่ะรู้ที่ลมเข้ารู้ที่ลมออกหรือลมเข้าว่าพุทลมออกว่าโธ นั่นเวลาเดินปั๊บ มีพุทโธเป็นต้นอยู่ในใจหรือพุทอยู่ขาขวา โธอยู่ขาซ้าย มีสติรอบรู้อยู่ในกายเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นภาวนาล้วนๆแต่สัตว์มันก็ภาวนาตามภาษาสัตว์พูดถึงแยกแยะแห่งการภาวนาไง แต่มนุษย์เรานี่มีสติมีกำลังปัญญาพวกเข้ามาตอนนั้นถ้ามนุษย์คนไหน ไปสักแต่ว่าไปอยู่สักแต่ว่าอยู่มันก็อยู่กับทางโลกกับสงสารไม่ได้สนใจใยดี ไม่มีคำว่าระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลยที่เป็นชาวพุทธ ก็จะภาวนาได้ยังไงอ่ะ ไปไร่ไปนาก็ภาวนาไม่เป็นไปทำงานก็ภาวนาไม่เป็นขับรถก็ภาวนาไม่เป็น ทำงานอยู่ก็ภาวนาไม่เป็นนั่น มันก็เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานแต่ผู้ที่ภาวนาเป็นยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มด่ำเป็นภาวนาล้วนๆหลวงปู่เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นะ เป็นช่างผู้ที่จบมาจากแสงทองโทรทัศน์นะ ในเวลาที่หลวงปู่ทำงานปั๊บนี้สติจะอยู่กับเนื้อกับตัวตลอด มีคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ทุกเมื่อเพื่อต้องการแย่งสติให้อยู่กับเนื้อกับตัว ทำโน่นทำนี่เวลาที่มันละเอียดเข้าละเอียดเข้าพุทโธก็จางไปจางไปจางไปเหลือแต่ผู้รู้ด้วยอากัปกิริยายกแขนซ้ายยกแขนขวาจับโน่นจับนี่รู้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 อยู่เหมือนมันไม่ไปไหนอ่ะเหมือนมันก็อยู่กับตัวรู้นั่นเห็นไหมล่ะ มันเกิดพุทธะที่ละเอียดที่เรียกว่าพุทธะพุทโธที่ละเอียดเรียกว่าตัวรู้ตัวนั้นนะ นั่นรู้รู้ พุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันจะอยู่ในกายอยู่ในใจของมันเสร็จเรียบร้อยเลยนะลูกมันไม่ไปไหน นั่นแหละเรียกบอกว่าพุทโธด้วยหยาบพุทโธที่ละเอียด พุทโธที่ละเอียดตัวนี้มันจะมีความรู้สึกในตัวเสร็จ ก็มันก็กำหนดลมหายใจเข้าออกกำหนดลมเข้าว่าพุทกำหนดลมออกว่าโธ นั่นแหละเวลามันละเอียดเข้าละเอียดเข้าตัวนี้มันก็เหลือจะลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออกเมื่อมันละเอียดเข้าลมหายลมก็หายไป ลมเข้าก็หายไปลมออกก็ไม่มี นั่นแหละก่อนที่มันจะละเอียดละเอียดเข้าไปจริงๆมันจะเห็น รู้ว่าลมเข้าลมออก เมื่อรู้ว่าเขาลมเข้าลมออก ก่อนที่มันจะละเอียดจริงๆนี่มันจะเป็นเส้นใสสะอาดละเอียด เหมือนกับแก้วที่ใสเหมือนกับเพชรนิลจินดา เห็นบรรปลายสุดท้าย เข้าออกเข้าออกแล้วก็หายเงียบไป นั่นแหละลมหายลมหมด มันก็ตายไปเลยแต่มันไม่ตาย มันจะอยู่งั้นของมันเป็นปกติของมัน เวลาถอนออกมา ถ้ามันยังติดอยู่ในจุดนั้นอยู่มันก็กลับเข้าไปอีก เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็เข้า บางวันก็บางทีก็พักนาน บางทีก็พักเป็นคืน ออกมาแล้วก็กระเปี้ยกระเป๋า มันก็นอนมาแล้วหลายร้อยปี พูดถึงสมาธิมันก็ได้แค่นั้นแหละ ปัญญามันไม่เกิดล่ะ มันก็ได้แค่นั้นปฏิบัติเป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีมันก็ได้แค่นั้นนะได้ก็ดับความคิด ดับการปรุงการแต่งดับสังขารขันธ์ ดับความทุกข์ทรมานที่มีอยู่ในกาย ดับความทุกข์ทรมานที่มีอยู่ในใจ ก็แค่นั้น แต่เมื่อปัญญามันเกิดล่ะ มันก็เหมือนกับนักรบที่ถูกอาวุธอยู่ในสนามรบนั่นฟังให้มันชัดนะลูกนั้น เมื่อ อยู่เป็นปกติ ไม่ลงถึงขั้นระดับจิตระดับนั้น เหมือนกับอยู่ในสนามรบ เหมือนกับสู้กับเวทนาที่ถูกยิงถูกแทง ยังไม่ตายปางตาย ทนได้ไหมทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ต้องทน สติที่มีอยู่เดิมๆที่มีเล็กๆน้อยๆก็มากขึ้นมากขึ้น นี่คืออากัปกิริยาแห่งขันติบารมี กับสัจจะบารมีที่อยู่คู่กันมันจะเป็นไปด้วย ความยิ่งใหญ่ภายในใจนั่นมหาเหตุของมัน ใจที่ คนเรียกกันตามปฏิภาษาบ้านเราว่าพวกใจประสิวใจประสิว มันก็จะเพิ่มพูนพอกพูนของมันด้วย ความทุกข์ตัวนี้ ทำไมความทุกข์ตัวนี้มันเกิดนั่นแหละก็เหมือนกับทหารถูกอาวุธอยู่ในสนามรบ นั่งถือหน้าขวานจะเลยเป็นสละตายเลยนะในขณะนั้นงั้นแหละถ้าใครสามารถที่จะนั่งข้ามเวทนา สู้กับเวทนาของตัวเอง ผู้นั้น ก็จะได้รู้ก็จะได้เห็นเหมือนกับทหารที่สู้ศึกในสนามรบ เมื่อเกิดเวทนากล้าเกิดขึ้นเวลาที่นั่งนานๆและเวลาที่เราจะตายมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน จนร่างกาย มันขยับเขยื้อนไม่ได้ ร่างกายมันสะท้านหวั่นไหวไปหมดเพราะความเจ็บปวดเต็มที่ นั่นเราจะเห็นบั้นปลายสุดท้ายเมื่อจิตกับกายแยกจากกัน นี่แหละคือความมหัศจรรย์นั้น เวทนากล้ามันเกิดเนี่ย สู้กับมันเอาตัดสินใจสู้ เอาตายวัดเอาตายวัด จะได้เห็นกับจิตกับกายมันแยกจากกันเป็นอิสรภาพ อ๋อกายส่วนกายจิตส่วนจิต เวทนาส่วนเวทนา ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ตัวรู้อยู่ตรงกลางสว่างสวยอยู่อย่างนั้น คือเวทนาส่วนเวทนาไม่เข้าไปกับจิต จิตส่วนจิตไม่เข้ามายุ่งกับเวทนา เมื่อมันละเอียดเข้าละเอียดเข้าเวทนาก็ค่อยเบาลงเบาลงจางไปจางไปจางไปดับเพิ่มลง เราจะเห็นความสว่างสวายของจิต คือเวทนาที่มันกล้าอยู่นั้นมันก็ค่อยเบาลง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  ก็เหมือนกับมันดับไปทั้งสองข้าง ระหว่างจิตก็ดับ เวทนาก็ดับ นี่สมัยที่หลวงปู่นั่งโสสุโสเป็นโสตาย สมัยบรรพชาใหม่ๆโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ อยู่ที่บ้านโนนตุนนั่นนะ กับอยู่ที่วัด ไพศาลสันติสุข เอาตายวัด นั่งอยู่ใน ไอ้ไม้เล็กๆในกระดานเล็กๆเผลอไม่ได้ กระดุกกระดิกไม่ได้ ถ้าร่างกายไหวติงหน่อยก็ตกแล้ว ก้อนอิฐเอาขึ้นเรียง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 กันเป็นอันหนึ่งก่อนให้มันสูงสูง ตอนแรกเอาสองกันเอาคู่กัน ขึ้นไปนั่งสูงสูงนั่นแหละ มันตกลงนี้มันคอหักตายท่าน ฝึกขนาดนั้นมันก็กลัวนะเพราะมันกลัวตายมันไม่ยอมหลับอะ นั่นแหละสติ มันก็จ้องอยู่จ้องอยู่นะไม่กลัวได้ยังไง เอาอิฐจอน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 กันขึ้นไป นั่งดูเขากำลังเผาศพอยู่ มันเป็นเชิงตะกอนเป็นกองฟอนบ้านเราเนี่ย ก็นั่งอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ ร้อนไหมมันเป็นฤดูหนาว ร้อนไหมร้อน ภายในมันร้อนกว่า ไม่ได้สนใจกับภายนอกภายในใจมันรุ่มร้อนกว่าด้วยกิเลสที่มันเผดเผาตัวนั้น ทำยังไงจึงจะออกความร้อนที่มันเผาในจิตในใจตัวนี้ได้นี่แหละที่เราสู้ทุกข์สู้ยากปฏิบัติในช่วงที่เป็นฆราวาสและ ที่หนีออกจากบรรพชาอันนี้ออกจากบ้านมาบรรพชา เอาจริงเอาจังจริงๆนะ นั่งก็โน่นเอามันตายไปข้างหนึ่ง ทำไม จึงซัดเอาหนักขนาดนั้นเพราะ ต้องการที่จะเหยียบตัวปรุงตัวแต่งมันคิดถึงบ้านน่ะ หนีออกจากบ้านมา ตั้งจัดจะไม่กลับบ้านอีกตลอดนันตการ โอ้ก็ดูที่ลูกนะ มันปั่นป่วนภายในปั่นป่วนภายในนี่ภาคปฏิบัตินะ นี่จะทำยังไงมันจึงจะดับสังขารขันได้สละตาย นั่งให้มันตายไปเลยเดินอยู่ก็มันตายไปเลย ภาวนามันตายไปเลยคืออยากตายอ่ะ แต่มันไม่ตาย สำหรับหลวงปู่นะ สำหรับรูปอื่นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายว่าปฏิบัติยังไง ตัวปรุงตัวแต่งมันมากมันคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงพี่คิดถึงน้องวงศาคณาญาติและเป็นการตั้งสัจจะไม่กลับบ้านอีกตลอดอนันตกาลหนีจากพ่อจากแม่พี่น้องวงศาคณาญาติด้วยความรักนั่นลองพิจารณาดูที่ การที่จะตัดรักตัดชังไม่ใช่ธรรมดานะดู ไม่ใช่ตัดที่ตำรา พิจารณานั่นพิจารณานี่สามารถที่จะตัดได้อุ้ย สำหรับหลวงปู่มันไม่เป็น สำหรับรูปอื่นเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ ของเราไม่เป็นเลยอ่ะ มันก็เด็ก อ่านฝึกหัดอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวด สำหรับผู้ที่เอาตำรา แล้วนำมาเพื่อปฏิบัติมันไม่อย่างนั้นนะลูกนะเหมือนกับเด็กมันไปฝึกหัดอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดนี่แหละ นั่นน่ะ แต่เวลาที่เอาจริงเอาจังในความรัก เป็นของจริงของสุดร้อน รักกับคนนี้มากหนี และตั้งสัจจะไม่กลับมาเห็นหน้ากันอีกตลอดอนันตกาล นั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติเป็นต้นนั่น พี่นาเอานะลูกนั่น นี่ก็คือภาคปฏิบัตินี่เรียกว่าเข้าสู่สนามรบ พระพุทธเจ้าเข้าสู่สนามรบคณะสงฆ์เข้าสู่สนามรบ ไอ้พวกเราเนี่ยเข้าสู่ สนามนี่สนามตำรานี่ เข้าสู่สนามเรียน เข้าสู่สนามตำราไม่ได้เข้าสู่สนามรบด้วยความเป็นจริง เห็นไหมล่ะนักรบ ไม่ใช่ว่า รอดไม่รอด อยู่ที่การฝึก อยู่ที่การเรียนฝึกด้วยการเรียนไง รอดไม่รอดขึ้นอยู่ที่สนามรบนะลูกนะ นั่นแหละ ตาต่อตาละซัดกันตอนนั้น ตายก็ตายตอนนั้นรอดก็รอดตอนนั้น ต้องทิ้งทั้งหมดทั้งความรักและความชัง ไม่มีในขณะนั้นตาต่อตาฟันต่อฟันตายไปข้างหนึ่ง หลวงปู่ปฏิบัติแบบนี้ นี่คือเอาความจากความจริงออกแสดงปั๊บเลยออกปฏิบัติปั๊บเลยอ่ะ อ๋อมันจะเป็นจะตายอย่างนี้ตายก็ตายไป ตายแล้วจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์จะเกิดในเทวโลก ภาวนาต่อที่นั่นจะไม่มีสัญญาจำได้ไหมรู้กับมีพ่อมีแม่เพราะเป็นโอปปาติกะเกิดขึ้นด้วยบุญ ไม่มีคำว่ามายึดพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติยึดคนรักคนหวงตัดไปได้อีกหลายขั้นเหมือนกัน ขึ้นสู่เทวโลก ภาวนารวดเร็วที่สุด เรียกเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเหมือนเทวดาที่ฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เหมือนเทวดา ที่ ฟัง อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เห็นไหมเหมือนเทวดา ที่ เห็นการแสดงยมกปาฏิหาริย์ เหมือนกับเทวดาที่เห็นการแสดงที่ของพระพุทธเจ้าสยบช้างนาลาคิรี หลายต่อหลายจุด เห็นไหมล่ะด้วยความเคารพศรัทธาตอนนั้นทำให้ทรงมรรคทรงผลทรงมรรคทรงผล ได้อย่างรวดเร็วแห่งโลกของเทวโลก เราก็เลยคิดที่จะขึ้นไปนั่น มนุษย์มันปฏิบัติลำบาก มันต้องหาอยู่หากินต้องบิณฑบาต ไม่เหมือนเทวดา เอาปิติเอาการระลึกในการอิ่มเป็นอารมณ์ เราไม่สนใจสิ่งนั้นอยู่แล้วสนใจแต่เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องมรรคเรื่องผลไปได้รวดเร็วที่สุด หลวงปู่คิดหลวงปู่อย่างนี้ ไม่งั้นธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนี่เวลาพระเจ้าทรงแสดง ให้กับพระอัญญาโกณฑัญญะหรือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้สดับ พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้ที่ฟังเข้าใจบรรลุมรรคผลขั้นต้นเพียงองค์เดียวรูปเดียว เทวดาในหมู่โลกธาตุเจ๋งกว่าจักรวาลกี่ล้านล่ะ บางตำราว่า 84,000 ล้าน บางตำราว่าประมาณไม่ได้ พี่นาวนะลูกนะ ในการทรงมรรคทรงผลขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงและสูงสุด เทวดาพอบรรลุมรรคผลขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์ดับเพลิบ พร้อมทั้งปราสาท เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่มรรคปรินิพพานปั๊บปั๊บปั๊บง่ายกว่ามนุษย์ไม่ต้องมาเผากัน ไม่ต้องมารื้อบ้านรื้อช่องไม่ต้องมาเผากัน ยิ่งบวชมาต้องมายุ่งเหยิงวุ่นวายต้องโอ้ย พระก็ต้องมาชักบังสกุลเอาเงินเอาทองกันอยู่นี่แหละนั่น มันยุ่งเหยิงวุ่นวายนะสู้เป็นเทวดาไม่ได้ เวลาที่ภาวนาทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์แล้วปุ๊บปั๊บดับเพลิบเข้าสู่เมืองพระนิพพาน พอเป็นพระนาคาปั๊บขึ้นสู่สุตวาส5 ชั้น พอเป็นโสดาบันก็ปรารถนาได้แห่งการไปการมา ง่ายง่ายกว่ามนุษย์หลายล้านเท่า หลวงปู่นึกตึกตอนอย่างนี้หลวงปู่จึงไม่คิดที่จะกลับมาเกิดอีก นี่แหละว่ามันทุกข์ เกิดเป็นผู้หญิงก็ทุกข์เกิดเป็นผู้ชายก็ทุกข์ ไหนจะบอกว่าเกิดเป็นผู้ชายไม่ทุกข์ ทุกข์ทั้งนั้นแหละ ชาติปีทุกขาถ้าเราบอกว่าผู้ชายไม่ทุกข์ก็แสดงว่าประมาทหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ชาติเกิดเป็นทุกข์ เกิดเป็นอะไรก็ตามเป็นทุกข์หมดเกิดเป็นพรหมก็ยังทุกข์อยู่นั่น แม้นเข้าสู่อรูปภพ ลักษณะคล้ายคลึงกับนิพพานของพระพุทธเจ้าแต่มีอายุ เวลาที่หลุดออกจากอรูปภพล่ะ มีบุญรองรับไหมล่ะ ถ้าไม่มีบุญรองรับก็ต้องตกนรกสิ พอบุญรองรับพอมาเกิดเป็นมนุษย์บ้างก็มาเกิดได้ เห็นไหมล่ะ ผู้ที่เข้าสู่รูปฌานรูปฌาน ช่วงที่เป็นพวกฤาษี เวลาที่ มันเสื่อมละต้องกลับมาเสพกามเหมือนเดิม มันก็มีแค่นั้น มันไม่มีอะไรดีขึ้นมา มหาปรินิพพานเท่านั้นเลิศประเสริฐ เห็นไหมล่ะ การที่จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล การที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน อาจจะต้องหันเหมือนนักรบที่ต่อกรในสนามรบ รบกับใคร รบกับตัวเองนั่นแหละ นั่นรบกับความคิดนึกตึกตองของตัวเอง รบกับมายาของตัวเอง รบกับความไม่เอาไหนของตัวเอง อย่างนั้นเวลาที่จะรบกับตัวเอง ต้อง ให้มันแยกออกจากกันโดยเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ ตัดสินที่ธรรมที่วินัยตรงนั้น พระที่มีศีล227ข้อ ก็ต้อง227ข้ออย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นน่ะ ศีลวิสุทธิคือแยกปั๊บ เอาตัวนี้เป็นพละกำลังใหญ่เป็นกองทัพ ที่จะประหัตประหาร กับกองทัพพญามารที่เรียกว่ามารทขันธ์ จะต้องสัจจะได้จะต้องตั้งสัจจะให้โดดเด่น มีสมาธิ ตั้งใจมั่นมีขันติอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้จะต่อสู้กับกิเลสเตถีและจะต่อสู้กับร่างกายของตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา นี่คือภาคปฏิบัติ นี่ทหารเมื่อเข้าสู่สนามรบ ถ้าไม่ตายก็รอด นี่ภาคปฏิบัติไม่เหมือนภาคปริยัตินะลูกนะ เห็นมันก็เห็นจริงนี่ มันไม่เหมือนภาคปริยัตินี่ ภาคปริยัตินี่ บัญญัติก็เพียงนี่ บุญนี่ บาปนี่ นรกนี่ สวรรค์นี่ พรหมโลก อรูปพรหมนั่น สุทธาวาสนั่น เมืองปฏิภาณนั่น นี่ตำรา แต่เวลาปฏิบัติปั๊บ มันคนละแบบนะ มันเหมือนกับไม่มีตำราเข้ามาช่วย ไม่มีสัญญาจำได้หมายรู้เข้ามาช่วย อย่างนั้นพละกำลังจิต คือพละกำลังสัจจะต้องแกร่งที่สุด จึงจะสามารถข้ามตัวนี้ได้ เอาอะไรเป็นตัววัด เอาความตายเป็นตัววัดนั่นแหละ จบจุดที่นั่น สุดจุดที่นั่น มีแค่นั้น ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าเทวดา ไม่ว่าพรหมหรือไม่ว่าอรูปพรหม ต้องมีการเกิดต้องมีการตาย ยกเว้นมหาปรินิพพาน นั่นเองถ้าใครสามารถที่มีสติกำลังปัญญาได้ มันก็เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้อย่างรวดเร็วนะลูกนะ แต่ถ้า ปัญญาไม่เกิดล่ะ เกิดได้เฉพาะสัญญาไปไม่รอดหรอก